โอ้ยครับเราเมื่อกี้นะเขาเรียกว่าพลาดครับเนี่ยเขาเรียกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งกับรับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆคนนี้ใส่ดีๆคนนี้จะพลาดไม่ได้ครับ ฝากผมป่ะลุยไหมครับผมเมื่อกี้มันโอ้มันข้อมูลมันเต็มนะครับผมเลยลบทิ้งไปแล้ว อ่าโอเคเรามาเดินเขาเรียกว่ายางจากผู้สาวสำหน่อยครับเดินต่อไปครับนี่เขาเรียกว่าเด็กเดินก็คือผมนี่แหละครับผู้สาวสำหน่อยเฮ้ยล่ะพอได้แก่ครับเดินพอได้แก่แต่ละมือแต่ละมือเพิ่นแล้วเพิ่นว่านั้นเดินเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนั้นนั้น ย่างครับนี่ผมรู้สึกว่าผมใส่หลังอยู่หม่องนี้ครับหลังอยู่เนาะ ตอนที่เนี่ยไปได้สองเมล็ดผุนครับพูนเข็งแหยดตัวนึงแล้วก็เอียนตัวนึงครับเนี่ยหลังต่อไปผมจะเปิดไฟแล้วเนาะ พอได้แก่ครับผมเนี่ยนี่เขาเรียกว่านำของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับ โอ้นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนึกว่าปลาถือครับ โอเคเราจะเดินต่อไปครับมองนี่ว่า น่าจะอยู่บริเวณนี้ครับซึ่งมันอ๋อนี่เด้นี่เด้เจอแล้วครับไม่โดนครับโอ้ไม่ถือขออนุญาตเก็บกู้ครับนะ โอ้ไม่ถือครับผม เบ็ดยิ่งน้อยครับโอ้เหลือจากความเบ็ดผมเป็นร้อยครับตัวนี้เหลืออยู่สาวครับผม <laughs> มันถือหลายๆมันก็ตัดทิ้งไปเลยครับเนาะ นี่แหละครับเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หายครับมันถือดูครับผมเล่นนี่แหละครับคนดวงดีฮันรอสี่กันเลยซึ่งผมนี่ละ ถือดูครับผม หลังต่อไปครับแล้วรู้สึกเป็นหลังที่สาม สี่ห้าหกหลังที่หกนี่หลังที่เจ็ดครับ รู้สึกว่าเบ็ดผมจะซาวกว่าหลังครับซาวอีกซาวสองนี่แหละ ย่างย่างย่าง แต่เมื่อคืนผมเสียใจไปครับผมไม่ได้จักโตไปครับโอ้ยอย่างจังนี่ดวงคนอย่างจะช่วยครับเมื่อคืนเนาะผมก็เลยย้ายที่ครับนี่ละอ่ะเปลี่ยนเล อ่าไม่ถือครับผม หลังนี้ไม่ถือไม่ถือไม่ถือจริงๆด้วยนี่ครับอ่ะ โอ้นี่บรรยากาศตอนเช้าๆครับที่บ้านเปื่อยน้อยสุขสวัสดิ์วัดวัดวัดบูมเอ็กโคด้วยเอาขออนุญาตปิดไฟนะครับนะเขาถือว่าตาไปหงบ่อยู่วัดนะ โอเคผมนี่ละ บรรยากาศตอนเช้าๆครับของ <coughs> ของบ้านเปื่อยน้อยครับนี่แหละแต่บ้านทั้งอื่นสิเป็นยังไงผมไม่จักละต้องรู้สึกว่าวันนี้จะมืดครึ้มครับผมฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่ที่รู้ๆผมมาเยี่ยมเบ็ดครับผม <laughs> หายเลย ตำบอกคำจาจักได้ประไสนะครับผมนี่ก็ได้เนาะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับตัวนี้งานกันนึง ประเภทบอกที่เว้ยว่าลิงหลับบอกให้ลิงหลับกันได้ผมเนี่ย อ่าเนี่ย ย่างครับผมรู้สึกตกได้อ่าตัวนี้อ่าหลังนี้ว่ามาถือครับว่าผมมันถือนึกว่ามันเกี่ยวกอข้าวครับผมไม่เกี่ยวเลย นะ เก็บ ถึงทำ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  โอเคหนุกหนานไปวันๆครับเรียกว่าไร้สาระไปวันๆผม ขอดูนะครับมันถือเป็นนอ มันจะเกี่ยวกอเขายุงลานเกี่ยวหญ้าครับเดี๋ยวผมลองจกมันเรียกว่าจก เฮ้อ เฮ้อ คือยังล่ะ ลุ้นกันมาให้ทั้งทายตื่นเต้นทำน้ำดึงดูดีนะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยยังบ่ ไม่ถือครับผมโอ้ยผ่ามึงเอ้ยกำลังดุนเนาะ เพื่อเป็นการให้ตื่นเต้นกับไม่ผมก็เลยเห็นแบบมันแบบมันก็อย่างว่าทำให้ตื่นเต้นเหรอครับนอนนอนนอน ที่เขาอยากเก็บกู้ครับผมเนี่ยโอ้ย มาคนเดียวก็เสียวที่สุดครับเสียซิดๆครับเนี่ย <coughs> ไม่มีตากล้องครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ทำคนเดียว <laughs> ทำหลายคนพอดีครับผม <laughs> มันจะยากกันผมเลยยางคนเดียวผมไปยาง โอ้ช่วงนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ครับเพราะเขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องครับเนาะ เลยไปประมาณนี้แหละ นี่หลังต่อไปยุ่งไสวะ รู้สึกจะตรงนี้หลังต่อไปได้ตัวนี้ พวกผ้า อ่าหลังนี้มีลุ้นหรือเปล่าไม่รู้มาดูมาเชียร์มาชมมาชิมว่าไม่ใช่ชิมดิไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ผมมั่วประวัติ อ่ารู้สึกเป็นเหมือนเดิมครับนี่มันเกี่ยวกอหญ้าอยู่ข้างล่างครับ เราลอง จกเบิ่งเขาเรียกว่าจกนะครับเหมือนจกข้าวเหนียวครับหรือจกปลาแดกครับนี่แหละ ตีหยอกครับหืมก็ไก่ไม่ไงยำนะก็ขาไงยำหีโอ้ย หืม เอา ไม่ถือครับโอ้ยอุตส่าห์แหวกครับแหวกให้งูตื่นกันไม่ถือครับ นอนนอนนอน นี่ครับขออนุญาตเก็บกู้เลยนะครับเนาะ เบอร์นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านี่คนตื่นเช้าเขาจะเข้าใจดีบรรยากาศเป็นไงครับโอ้ยอยากนอนแค่ครับ <laughs> ว่าอย่างนี้ <laughs> ขี้ข้านรู้ครับผม <coughs> หลังจาก เยี่ยมเรียมเบ็ดเสร็จผมก็จะไปแบกหญ้าโอ้ยหลับจากแต่ละมือหาอยู่หากินตามสไตล์ผมก็แล้วครับไม่ทำไม่มีกินครับผมนี่ละ อ่าน้องว่าได้เป็นคู่เป็นขั้นเขาแล้วครับน้องคือได้รวมเป็นคู่ผมเฮียเพิ่น คันหัวลำบากปานนี้ผมหนาล่าจากคู่เลยครับเนาะโอ้ปานนี้ผมติดติด <laughs> โอ้ยนะไอ้เบาเกา โอเคเนาะ ครับเกี่ยวผมจะอืมผมเก็บเลยนะครับเนาะ อืมผ่านเขาเราเป็นคู่เป็นขั้นเลยขอเราเป็นแต่เราเป็นตะคู่กันแท่หน้าอยู่นี่ครับผม ยาง <coughs> ไอคอกไอแคก ไอกระดักกระแดก I love you ครับบุญแล้วล่ะ มันเป็นมุกนะครับเนาะ หลังนี้โอ้ไม่ถือแน่นอนมาถือผม ขออนุญาตเก็บนะครับผม โอ้ย มันเกี่ยวกอหญ้าไม่ถือครับไม่ถือดึงเลยขออนุญาตดึงเลยนะครับเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วท่านผู้ชมครับผม จะ I love you แล้วไม่ I love you หรอกผมขี้เกียจพูดแล้ว I love you เป็น I I วะ I ยังกับสะอ่ะหลังนี้หลังนี้โอ้ โอ้หลังนี้เป็นยังไงไม่รู้โอ้ไม่น่าจะไม่ถือครับผมเอาไม่ถูกโอ้อยากจะมุงอยากเดียวโอ้น่ะมือหล่อลื่นครับผม หลังนี้ก็เกี่ยวกอข้าวเหมือนข้างล่างเหมือนเดิมครับเราเราจะเรียกเวลาจะจกดูครับ อ่ะเออพอมาเสื้อกันโอ้แม่เถียงกันอ่ะอ่ะไปนะ <laughs> โอ้เสียงกานะครับกาบอกกากาครับไม่ใช่อะไรนะ ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าเดี๋ยวเสียงคนเซิงกันนะอ้าอ้าปะนะ โอ้เดี๋ยวจะอ้าจะจะพูดให้ฟังมีที่มาที่ไปครับเนาะ อืมมันเป็นเขาเรียกมุกเป็นโจ๊กนะครับเนาะ หมื่นหนึ่งเนาะ ผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไปเคยอยู่ที่รองเมียงครับรองเมืองซอยสี่เนาะ ผัวกับเมียเนาะก็โอ้ยปะนะ ผมก็เออตอนแรกซื้อเหล้าขาวไปกินเนาะ ซื้อไปกินอยู่ห้องนี่แหละผมก็อยู่เป็นห้องมันเป็นห้องรวมนะครับเนาะอยู่บ้านยาย ยายดมปะตอนแรกยายดมยายดมครับเนาะ อ่าผัวกับเมียซื้อเหล้าขาวเราไปกินเนาะผมก็ตอนแรกอะ นั่งกินกันสองคนเป็นเขาแยกห้องนะครับผมก็อยู่ห้องรวมเนาะนี่ตาเปียกลิ้นเหล้าขาวแกปักกับลิ้นเปิดกับลิ้นธรรมดาก็ตามผมก็นอนฟังเนาะ นี่ตา อ้าเท่าพะนะผู้ผู้เมียเป็นบุญลิ้นเด้ให้ผัวผู้ก็อ้า พะนะโอ้เปียกเราไปตะไปตะมาห้อนท้องวาบนะครับเลย บัดสักพักนึงผู้ผัวได้บัดลิ้นให้เมียปุ๊บเมียก็อ้าพะนะ มันก็บ่แปลกใจเป็นเรื่องปกติทำไมต้องอ้านะครับเนาะ บัดโดนมานั้น รู้สึกว่ารู้สึกว่าเกือบครึ่งชั่วโมงครับนี่นะ อ้า อ้าอ้าง่วยดอกตั้งไหนวะมันคือลิ้นเหล่าคือลิ้นทีแท้ดอกผมก็ว่าเนาะ มันแมนบ่ผมก็ตั้งใจฟังเนาะโดนเวลาปิดไฟตับ ก็ดังอ้าอ้าอ้ามันบ่แมนแล้วคน <laughs> มาได้แต่คนสีกันครับโอ้ยน้องนี่แม่นนี่ครับนี่นี่นี่ ผมว่าแม่นละนี่อ้าอ้าเอาเอา บ่แม่นว่ะ มาได้เสียคนสีกันครับผมโอ้ผมก็ว่ามันอ้าอ้าเราเถือก ตำรวจก็อ้ามาครับผมก็ธรรมดาเลย น่าจะถือแล้วหลังนี้นะถือหรือเปล่าไม่รู้ ตอนแรกผมก็ว่าไม่แต่มันอ้าเราก็ว่าเอากระบอกไม่เป็นปัญหาใครอ้าเราเนาะ โดนมันอ้าอ้าอ้ามันนะโอ้หาเมื่อคนเสียกันตัววะ หลังนี้จะเป็นไงบ้าง หูวะ ที่เด็ดได้คนเสืองกันมันอ้าบ่อยเกินไปก็ไม่ใช่อ้าเราขาวแล้วมันคนเสืองกันครับผมอ้าอ้าอ้ามันโอ้ยเราขายอีกลิ้นทีท่านผมว่าเนาะ หลังนี้หลังนี้เอียครับอ้าเอียโอ้นั่นนั่นลุด หลังจากที่เธอเลือกเขา คำว่าแฟนเก่าเลยตกอยู่กับเออ้านี่ครับ หลังนี้นี่ครับนี่ครับเอียนกันอ่า อ่าอ่า หาของเอ้ยกูเป็นอ่าเราเขาเลยอ่าเสื้อกันครับผม ที่มาที่ไปเขาเรียกว่าโจ๊กครับผมไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ข้าวต้มแต่มันเป็นโจ๊กหลังนี้ผมอนุญาตเก็บเลยครับเป็นเอียดครับนะ กลับมาได้ตลาด เอาตลาดครับผม จะเป็นเอียนครับนอนนี่ขออนุญาตเก็บนะครับขออนุญาตใส่ถุงนะครับถ้าไม่ใส่ถุงมันจะหลุดครับตัวนี้เนาะ มาคนเดียวครับตั้งกล้องนะครับขอตั้งกล้องนะเนาะ นี่แหละที่มาที่ไปของคำว่าอ้าอ้ากินเหล้าครับนึกนึกว่าเหล้าขาวอ้าอ้าผมก็ไม่มีปัญหาดอกโดนมานั่งปิดไฟกินเหล้าก็อ้าอ้า เหล้าขาวให้ลิ้นทีแท้วะ โอเคเราขออนุญาตปลดเลยนะครับเนาะ อืม กลับมาได้ตลาดนั่นครับ นี่ครับผมเอียน เราจะใส่ถุงนะถ้าไม่ใส่ถุงช้ามันจะหลุดกับหลุดไม่ได้แลกเลยได้นี่ อ่ นี่ครับนี่ และแล้วก็ได้เอียนครับผม โอ้ยจิตทุดน่าจะป่งคนนะครับวันนี้นะสองมาเล่นละ ยึบเดี๋ยวผม โอ้ยเนาะ คนดวงดีไปหาลอสซี่กันในเสืองครับผมเหมือนผมอยู่แล้วแต่พอหลังๆมาเสียรถครับเสียตอบตัวไปพอเสียใจด้วยเสียรถด้วย โอ้จับแล้วอยู่สี่แมงตากแดดครับ โอเคครับเดินครับผม ไอ้คอกไอ้กระดักกระแดกนี่ครับโอ้ตรงนี้ครับนี่ ผมดูว่าบริเวณที่ตัดข้าวมันจะไม่ถือครับผมเออจะไม่ถูกแล้วมันจึงถือครับว่าบางยางกำลังต้องไป พี่ว่า โอเคเนาะ โอ้นี่ครับตอนเช้ารู้สึกประมาณตอนนี้ก็ประมาณหกเช้าหกโมงเช้าโดยประมาณครับผมนะ ยางครับผม กลับมาได้ตลาดตลอด สิกอดโอ้สิเซิงแบบบ่ถามคำเดียวนั่นอยู่วะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ละเดี๋ยวขออนุญาตวางเบ็ดไปตรงนี้ครับเนาะ นี่ฮะ โอเคครับผม โอ้ยนะ โอเคหลังต่อไปเราเดินครับผม เดี๋ยวว่า รู้สึกบริเวณที่ตัดเขาไว้ไหมมันไม่ค่อยถือนะผมก็ขออนุญาตวางหม้อแบตกับแบตเตอรี่ครับผม อ่าวันนี้เราไม่ขอเผยโฉมหน้าตานะครับเพราะมันเป็นความลับของทางราชการครับผม <laughs> สายเขาเรียกว่าสายสืบไม่ใช่สายสืบครับผมสายสืบสายสืบ หลังนี่ล่ะเป็นไงวะไม่ถือครับผม อ่าเก่งครับผม ก็ ไม่โอ้ยเนาะไม่เรียกไม่รอดครับยังเหยื่อเหมือนเดิมเหยื่ออยู่เหมือนเดิมแต่มันเน่าครับมันไม่กินละ อ่าขออนุญาตปลดแอกครับผม <coughs> โอ้ข้าไทยหลักใส่ของพี่หน่อยครับพื้นนี่อีพอผมเองครับเนี่ย <laughs> ลักใส่ครับ ลักใส่นะครับไม่ใช่ลักหลับหรือลักของครับผมแต่เป็นลักใส่เบ็ดครับผม เก็บนี่ครับ ยางครับผม หลังต่อไปหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่รู้สึกจะประมาณ ผมเก็บที่เก็บมาประมาณสี่ห้าหลังเออเกือบสิบหลังครับเนาะ ตัวนี้เปล่านะ ไม่ใช่ ยางครับนี่ละ หลังนี้รู้สึกจะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันขาดพูดไปเลยครับนี่ นี่บัว นี่หลังเอานี่มีลุ้นครับมีลุ้นเกี้ยวกอข้าวเหมือนเดิม มันหักเลยโอ้มาเนี่ยโอ้มาดูมาชมมาเชียร์มามาสิบ้างนี่ครับนี่เบ็ดผมเป็นอย่างนี้แต่มันหักครึ่งครับนี่นี่นี่มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยนี่ครับเหลือเครื่องเดียว นี่คือเรียกว่าเครื่องตัวครึ่งครึ่งครึ่งหลังครับโอ้ไปหักเครื่องมันคือตัวถึงบ่ หนึ่งครึ่งครับผม อีกครึ่งหนึ่งครับพี่ <laughs> โอ้ยเนาะ มันเกี่ยวกันเราลุ้นกันลุ้นนี่เขาเรียกว่าเบ็ดหักครึ่งครับวันนี้โอ้ยเนาะหัวพวกผมบอกแตงบอกเสียคืนเนี่ยเบ็ดน้อยอยู่ <laughs> จะถึกหรือไม่ถึกมาดูครับมันเกี่ยวกอหญ้าเหมือนเดิมผม แหวกกุกไม่ไงงำนะกุกขาไงงำหี <coughs> โอ้โอ้น่าจะไม่โดนโอ้ไม่โดนจริงด้วย ไม่ถูกแต่มันหักได้ยังไงผมไม่ทราบนี่นี่ที่มันหักครึ่งเราเรียกว่าหักครึ่ง โอเคไม่เป็นไรครับ วางไว้ กลับมาได้ตลาดอ่ะมาครับผม หลังต่อไปครับสู้ต่อโอ้ยเอาผมแม่ทุกคนไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมมันเป็นของอื่นเพราะหลังของผมมันอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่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 โอ้พูดได้วะ โอ้ยบ้าเอ้ยบ้าไปแล้ว <laughs> นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับมองกันว่าแม่นผู้ใดวุ <laughs> สมมติมันหักเลยแม่ผมก็ว่าอยู่ นี่ครับตรงนี้อ่ารู้สึกมีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้นฟดบ๊อกบ๊อกมีมีมีเขาเรียกว่ามีฟองอวกาศครับ เห็นป่ะ โอ้มาถือตัวผมโอ้มาถึงไม่จ้ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นเราก็ได้รุ้นครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเราก็ได้รุ้นโอ้มาถือใจ นี่ครับเรามาเอาม้วนครับไม่ใช่มาเอาเมื่อย <sighs> ขออนุญาตเก็บไปนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ตัวนี้ครับ ตัวนั้นเบ็ดผู้ใดบ้างครับซื้อสิเป็นเบ็ดผมผมลืมแล้วเถียวก่อนกับบ่จากผมใส่ตรงนี้สองครั้งครับเนาะ นี่ครับปลารู้สึกจะเป็นปลาสาดีครับมันออกน่าจะออกนะครับเนาะ ไม่ได้มากินเบ็ดกินเบ็ดประมาณนี้ครับ ถ้ามันบ่กินของผมดิเต้ปัญหามันนี่แหละ <coughs> อ๋อเก็บเลยนะครับเนาะ เดินครับยางครับหลังต่อไปครับ <coughs> ยางเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆนี่มันเนาะ ถึงอีได้แม่อีพอ